โทษครับโอ้ โห รักกันรักกันรักกัน โอ้ยรักกันรักกัน โอ้
เว้ยเบิ่งเห็นข่อยทาย เอออีหลาสิทายคืออะคือลุงน่ะเออเออเอออาจจะว่ากล้าทาย
มันถ่ายวิดีโออย่าง
ทายคือลุงนะ
เอาทั้งทายทั้งทายเอา เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันวะ
แก้มแม่ม แก้มแม่ม ว่านอนสบายแท้
นอนเรื่องโทรศัพท์เนาะ
นอนนอนนอนนี่ นอน หมอนนี่ก็ไม่นอน หมอนนี่ก็ไม่นอน เอา เขาเกี่ยวแล้ว เอา เกี่ยวแล้ว
เนอะอีหลาคุยโทรศัพท์ อยากคุยโทรศัพท์นะ โอ้ยเจ้าเบิงท่าทายพี่น้องเบิง
เราได้วิดีโอยัง โอ้ย ไม่ยังก่อน ไม่ยัง เออโอเคโอเค โอเคเออ โอเค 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 โอเคโอเค